นับถอยหลังสิ้นสุดโครงการคืนภาษีให้กับผู้ซื้อรถยนต์คันแรกตามนโยบายประชานิยมของรัฐบาลจะมีปัญหาหรือทิศทางเป็นไปอย่างไรสามารถติดตามรายละเอียดได้จากสกู๊ปค่ะ
บรรยากาศการขอคืนภาษีรถคันแรกคึกคักในทุกพื้นที่ หลังจากรัฐบาลขยายเวลาการขอคืนภาษีเพิ่มขึ้น ทั้งนี้เนื่องจากคณะรัฐมนตรีมีมติให้จัดโครงการรถคันแรก โดยให้สิทธิผู้ซื้อรถยนต์ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน 2554 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2555 สามารถขอคืนภาษีได้สูงสุดถึง 100,000 บาท นโยบายดังกล่าวได้สร้างปรากฏการณ์ในอุตสาหกรรมยานยนต์และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่อง โดยมีผู้จองซื้อรถเพื่อหวังสิทธิทางภาษีดังกล่าวแล้วกว่า 700,000 คัน คิดเป็นวงเงินที่รัฐต้องคืนภาษีเบื้องต้นถึง 5.29 หมื่นล้านบาท และคาดการณ์ว่ายอดจองซื้อรถจะพุ่งถึง 800,000 คันก่อนสิ้นสุดโครงการปลายปีนี้ ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีเขตอำเภอเมือง ตั้งแต่เปิดโครงการจนถึงวันนี้ มียอดขอคืนภาษีแล้วกว่า 8,000 คัน และคาดการณ์ว่าก่อนจะหมดโครงการรถคันแรกในช่วงปลายปีนี้ อาจมียอดทะลุถึง 10,000 คัน ซึ่งมีผลให้ยอดคืนภาษีเพิ่มขึ้น และเหนือความคาดหมายที่กำหนดไว้แต่แรกว่าจะมีผู้เข้าร่วมโครงการประมาณ 6,000 คัน
ก็รู้สึกว่าดีที่รัฐบาล จัดให้มีโครงการลดภาษีของรถคันแรกเพราะว่าคนที่รายได้น้อยเนี่ยก็จะได้มีรถยนต์ใช้ ไปไหนก็จะได้สะดวกแล้วก็ไม่ต้อง นั่งรถโดยสารหรืออะไรที่มันลำบากก็จะไปไหนก็จะไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปนั่งรถหรือว่า รอคิวว่ารถจะออกอะไรเงี้ยค่ะสะดวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งนี้จากการสำรวจผู้ค้าของสัมปทานมิตรจังหวัดจันทบุรี พบว่ารถยนต์ที่ถูกเลือกของประชาชนจังหวัดจันทบุรี ส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ประเภทใช้งานและประเภทรถนั่ง ประกอบด้วยกลุ่มรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ อีซูซุดีแม็ก มิตซูบิชิไททัน และกลุ่มรถนั่งโตโยต้าวีออส ฮอนด้าซิตี้ นิสสันมาร์ช เป็นต้น
ก็ ช่วงนี้คนมายื่นรถคันแรกเยอะนะครับ ที่จันทร์เราก็ ถ้าเทียบกับ จังหวัดอื่นอย่างกรุงเทพอะไรอาจจะไม่มากเท่านั้น แต่ก็วันหนึ่งก็ตกประมาณ100 กว่าราย100 กว่าคนนะครับ ที่มายื่นที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่จันทบุรีนี่นะครับ เอามีแทบทุกอย่างทั้งรถยนต์นั่งรถเก๋งนะครับ แล้วก็รถกระบะ ธรรมดา และรถยนต์นั่งที่มีกระบะนะครับ ทั้ง3ชนิดนี้ แต่ส่วนใหญ่ที่เยอะที่สุดก็จะเป็นรถยนต์นั่งรถเก๋งครับ
แม้โครงการรถคันแรกหนึ่งในนโยบายประชานิยมของรัฐบาล ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นจากผู้บริโภค แต่มีผลข้างเคียงตามมาชุดใหญ่เช่นกัน จะเป็นอย่างไรนั้นสามารถติดตามการขอคืนภาษีรถคันแรกในตอนต่อไปได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ